เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าพืชผักสวนครัวที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย บางทีมันอาจจะมีความลับระดับโลกซ่อนอยู่ก็ได้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพืชชนิดหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะครับ แต่กลับเป็นที่สนใจในระดับนานาชาติแบบสุดๆเลย
อ้าวไหนลองทายกันดูสิครับว่า พืชข้างรั้วบ้านเราเนี่ยจะมีพืชชนิดไหนกันที่มันมีมูลค่าสูงซะจนประเทศอย่างญี่ปุ่น ต้องไปจดสิทธิบัตรสูตรเพื่อสุขภาพเอาไว้ คือต้นอะไรกันนะ
และคำตอบก็คือ ใบมะละกอครับ ใช่เลย ฟังไม่ผิดหรอกครับ ใบมะละกอขมๆที่เราเห็นกันจนชินตานี่แหละ ที่ประเทศผู้นำด้านงานวิจัยระดับโลก เขาให้ความสนใจแบบจริงจังมาก โอเค เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ย เราต้องลองเปลี่ยนมุมมองกันหน่อยนะครับ จากที่เคยเห็นมันเป็นแค่พืชข้างบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไปดูกันว่ามันกลายเป็นที่สนใจของคนทั่วโลกได้ยังไง คือสำหรับเราๆท่านๆนะใบมะละกอก็แค่พืชรสขมๆที่ขึ้นอยู่แถวบ้านใช่ไหมครับ แต่ในมุมของนักวิจัยระดับโลกเนี่ยเขามองว่ามันคือขุมทรัพย์เลยนะ เป็นขุมทรัพย์ทางสุขภาพที่มีอะไรซ่อนอยู่อีกเพียบเลยครับ
คำถามก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมต้องเป็นญี่ปุ่นทำไมเขาถึงมองเห็นอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไป อะไรที่ทำให้ใบมะละกอเนี่ยมันพิเศษขนาดนั้น
ก่อนอื่นต้องรู้จักคำนี้ก่อนครับ functional food หรือที่เราเรียกกันว่าอาหารฟังก์ชัน ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นตัวพ่อด้านนี้เลยนะ คือมันเป็นอาหารที่ไม่ใช่แค่กินให้อิ่มอะครับ แต่มันมีประโยชน์พิเศษต่อสุขภาพด้วย นึกภาพออกไหมครับ เหมือนโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ดีๆ อะไรแบบนั้นแหละ และไอ้มุมมองแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เขาหันมาส่องที่ใบมะละกอของเรา
แล้วพอเขาไปศึกษาเนี่ยเขาเจออะไรบ้าง โอ้โห หลักๆ เลยนะ มี 3 อย่างที่เด็ดมากๆ อย่างแรกคือมันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก อย่างที่ 2 คือมันมีแนวโน้มที่จะไปช่วยชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดได้ อันนี้ในห้องทดลองนะครับ และอย่างสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ มันช่วย boost ระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ด้วย
พอเจอคุณสมบัติเจ๋งๆ แบบนี้เข้าไป ญี่ปุ่นเขาก็ไม่หยุดแค่นั้นสิครับ เขาทำในสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือ เอาไปจดสิทธิบัตรครับ จดสิทธิบัตรสูตรจากใบมะละกอเลย
ใช่ครับ เขาถือสิทธิบัตรที่ระบุชัดๆเลยนะว่าจะใช้สารสกัดจากใบมะละกอเนี่ยเพื่อป้องกันหรือบรรเทาอาการของมะเร็งบางชนิด โห นี่คือการล็อกองค์ความรู้นี้ไว้ก่อนใครเลยนะครับ
และในสิทธิบัตรเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขาเจาะจงเลยว่ามีมะเร็งประเภทไหนบ้าง นี่เลยครับตามตารางนี้ มีทั้งมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ มะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลิวคีเมีย และก็มะเร็งเต้านมบางชนิดด้วย
แล้วไอ้กระบวนการที่เขาจดสิทธิบัตรไว้เนี่ย มันทำยังไงรู้ไหมครับ บอกเลยว่ามันเรียบง่ายจนน่าทึ่งเลยนะ เขาก็แค่ 1. เอาใบมะละกอไปตากให้แห้ง 2. เอาใบแห้งเนี่ยไปต้มในน้ำหลายชั่วโมงเลย 3. ก็จะได้น้ำสกัดเข้มข้นออกมา แล้วสุดท้ายเขาก็เอาสารสกัดนี่แหละ ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแคปซูลหรือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
เอาละครับมาถึงตรงนี้เนี่ยมีเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่ต้องย้ำกันแบบดอกจันตัวโตๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดกัน นั่นคือความแตกต่างระหว่างคำว่า มีศักยภาพกับใช้รักษาได้จริงสองคำนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ต้องย้ำตรงนี้เลยนะ การจดสิทธิบัตรเนี่ยมันไม่ใช่การบอกว่า โอเค ใบมะละกอใช้รักษามะเร็งได้แล้วนะ ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ แต่มันคือการปกป้องสูตรครับ เป็นการแสดงว่าเขาเชื่อว่ามันมีศักยภาพที่จะเอาไปต่อยอดในอนาคตได้ ซึ่งมันคนละเรื่องเลยกับการรักษาที่ทางการแพทย์เขารับรองแล้ว อันนั้นคือข้อเท็จจริงทางการแพทย์ที่พิสูจน์แล้ว แต่อันนี้คือการจดสิทธิบัตรไอเดียครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือ ที่ญี่ปุ่นเขาจดสิทธิบัตรสูตรนี้ไว้เนี่ย ก็เพราะเขามองเห็นอนาคตครับ ก็เห็นศักยภาพที่มันแบบมหาศาลมาก แล้วก็เลยขอจับจองสิทธิ์นี้ไว้ก่อน เพื่อจะเอาไปวิจัยพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพต่อไปนั่นเองครับ
แต่แม้ว่ามันจะมีศักยภาพที่น่าสนใจมากๆนะครับ เรื่องความปลอดภัยก็ยังต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอนะครับ การจะใช้สมุนไพรใด ๆ ก็ตามเนี่ยไม่ใช่แค่ใบมะละกอนะ ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพราะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีผลกับตับหรือเกล็ดเลือดได้ ยังไงความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ
เรื่องทั้งหมดของใบมะละกอกับสิทธิบัตรของญี่ปุ่นเนี่ยมันสอนอะไรเราเยอะเลยนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดใหม่ กลับมามองสมุนไพรพื้นบ้านที่อยู่รอบๆตัวเราในมุมใหม่ ๆ บทเรียนจากเรื่องนี้คืออะไร อย่างแรกเลย สมุนไพรบ้านเราเนี่ยไม่ใช่ของเก่าของโบราณเลยนะ มันมีคุณค่าซ่อนอยู่ อย่างที่สองคือบางทีนักวิจัยจากต่างประเทศเขากลับมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามองข้ามไป และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันย้ำเตือนเราว่าของดีๆ นวัตกรรมเจ๋งๆ บางทีมันก็เติบโตอยู่เงียบๆในสวนหลังบ้านของเรานี่เองครับ
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันต่อก็คือ แล้วในสวนหลังบ้านของเราล่ะ ยังมีขุมทรัพย์อะไรอีกบ้าง ที่มันซ่อนตัวอยู่ แล้วก็รอให้เราไปค้นพบ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ